แล้วก็ อ้าวเชี่ย เอาไปจากไหนวะ
ไม่ลองไปหาคนเล่นที่พิธาหาโทรหาบอลได้มึงมีเบอร์บอล
เอา
เอ้ยบอลไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล
โทษโทษ ไปช่วยหมอตำรวจเล่นก็ได้นะตำรวจโอ้พี่
เออตำรวจเยอะนะวันนี้ตำรวจ11 คนนะลุง
ไม่ถ้ามันออกไปหมดไม่มีใครเล่นอ่ะ อยากเจอตึงๆหน่อยอ่ะมันจะได้สนุกไอ้เหี้ย
ปกติขนสบู่
แล้วมันเห็นไง
อะไรนะ
แล้วมันเห็นไง ตึง
เอออยากซ้อมกับ LK อ่ะ เอาแต่ว่า LK มันบอกรอให้ story จบก่อนแล้วค่อยไปซ้อมกับพวกมันได้ จะได้เจอคนเก่งๆเราจะได้แบบรู้ว่าเขาเล่นกันยังไง มีเบิร์นปะมีเบิร์นปะ
ไม่มีผมไม่มีแต่เนี่ยจะให้มันลงมา
บอกมันโทรมาดิไอ้นี่ไงให้ไอ้ชักนมโทรมาไปกูดิ
ไอ้ชักนมมันไม่อยู่แล้วพี่หรอออกไปแล้ว
ไม่มันต้องรอ30 นาทีก่อนออกได้
อ๋อ ฮัลโหลชักนมเฮ้ยฮัลโหลไอ้บอล ลุงบอกว่าเออได้ยินป่ะ เอ้ยได้ยินพี่ป่ะ
เปล่า
เออเองจะซ้อมเปล่าลุงเขาชวนซ้อมอ่ะ
ลองไปขอหมอ
เออ จะซ้อมเปล่า
12 12อยากเล่นมันเราไม่มีเวลาซ้อมกันแล้วนะเว้ย
ลุงอยากเล่นลุงอยากเล่นลุงอยากเล่น
แล้ว
ลุงอยากเล่น
หมอครับ
เรานี่แหละแป๊บเดียว
เรียบร้อย
ใช่
จับมันเลยจับมันเลย
โอเคได้ได้ได้
หมอสนใจซ้อมอีสปอร์ต
ได้ลุงได้ไอบอลมาละ
โอเค
ครับ มีอะไรไหมครับลุง
เปล่าไม่มีละเฮ้ยเมลอนปะเนี่ย
ครับ
ยังไงมึงอะ อยากเกิดเปล่าเอาดีไอ้หนุ่ม
เออ อยากเกิดหรือเปล่า
บางทีอะที่มันควรอยู่มันก็ควรอยู่เว้ย
จริง
คือมึงเป็นดาวอะมึงแต่ว่ามึงไม่ได้อยู่บนฟ้า มึงเป็นดาวมึงควรอยู่บนฟ้าไม่ใช่อยู่บนดิน
ขอเวลาคิดสักแป๊บหนึ่งได้ไหมลุง
กูไม่ชอบคนตัดสินใจดาแต่เด้
ไม่ชอบคนโลเลพูดไปลุง
อ๋อทำไมโลเลเหรอ ก็ได้นะครับ ลองเปิดประสบการณ์ใหม่
ๆได้
เฮ้ย อาจจะแบบว่าจะรักเพื่อนตำรวจหรือเปล่า แบบจะแอบช่วยสมาคมเพื่อนตำรวจหรือเปล่า
ว่าผมต้องช่วยอ่ะ
เอ้ย ขโมยเงินสอนอมา3-4 แสนได้สัตว์
เยอะผมไม่ใหญ่ลุง
มึงโดนแค่ใบไม่กี่ใบเองไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่กี่ใบ
ออกมาต้องมีสักประวัติหนึ่งอ่ะทำมึงต้องมีประวัติหนึ่งอ่ะทำให้มึงเล่า กระชอนอ่ะ นึกภาพไหมถึงกูมึงจะได้ใจพวกกูอ่ะตอนนี้โอกาสจะชอบมึงแต่ว่ามึงทำอีกแบบนึงที่กูบอกอ่ะก็จะชอบมึงเข้าอีก มึงต้องสร้างวีรกรรมไอ้เหี้ยแจ็คเคยเป็นตำรวจสร้างวีรกรรมรู้ไหมคือที่อะไรฆ่ายิงตำรวจฮอตกอ่ะเพื่อช่วยกู มึงต้องมีวีรกรรมของมึงเว้ย อุ้มไอ้เหี้ยแรป
เออถูก สนใจ
กูไม่โยยคนง่ายๆนะ
ครับ
เป็นดาวอ่ะมันต้องอยู่บนฟ้าไม่ใช่อยู่บนดินเว้ย ถ้ามึงอยู่บนดินยังไงมึงก็ไม่สว่าง
ถูก
แต่ถ้ามึงขึ้นมาอยู่บนฟ้ามึงก็สว่าง
ถูก ถูก
โอเคครับ
อ่ะแก
มันต้องอยู่ในที่ที่ควรอยู่เว้ย จ้าซะเหลือเกิน
กูมีแผนการใหญ่ด้วยแหละ มึงอาจกูอาจจะใช้ประโยชน์มึงตอนนั้นก็ได้
อืม ถูก เออ
แต่ว่ามึงห้ามมีแฟนนะ มีแฟนไม่ได้นะมึงมีหรือเปล่า
โอเค ได้
มึงมีแฟนหรือเปล่า
แต่ความหวังนะ
มีแต่ว่าถ้าเกิดเข้าก็ไม่ยุ่งแค่นั้น
จบโล จบโลทิ้งไปจบโลเมียมึงก่อนไม่ได้
เอ้าต้องจบก่อน
ใช่จบโลเมียมึงด้วย
เขาเป็นหมอสิ
มึงก็หาวิธีจัดการสิมึงทำได้ป่ะ
ก็เคลียร์ตัวเอง
ใช่มึงต้องเคลียร์ตัวเองก่อน
โอเค
โอเคโอเค
<laughs> เอ้ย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  ได้ตั้งเพิ่มมาอีกหนึ่งเลยนะลุง เจ๋วเลยเจ๋วเลย
โอ้ยลุง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนตีเบิร์ดเลยลุง
ลุงแบ็คลี
โอ้โห
เออเอา
รถพังเลยไอ้เหี้ยเซิร์ก
ซื้อ
เซิร์กมีตังค์400ป่ะขอตังค์หน่อย
อันหนึ่งมี ไป
ก็จีบคุณ
อ้าวบ้านมีให้นอนไม่นอน นอนโรงพยาบาล
เอาเหรอเขาเป็นโรคเหรอเอาดีๆ ก็ไม่เล่นเล่นไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยงั้นก็อยู่ไม่ได้ก็ปล่อยปล่อยดีกว่า อันนี้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ งั้นไม่รู้ครับงั้นปล่อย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 เล่นเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ใช่งั้นเล่นไม่ได้ครับเข้า JK ไม่ได้เพราะว่าไอ้เหี้ยมันเล่น story กันแรงอ่ะ ลงดีขับเอง ให้เขาสนุกกับที่เขาดีกว่าครับเพราะว่ามันไอ้เหี้ยมันเล่นกับเรา story มันตึงอ่ะมันใช้ชีวิตแบบชีวิต จิตใจคนเล่นอ่ะ แล้วเราจ่ายแบ็คลิสต์หมอยังเนี่ย
ไม่อ้าวจ่ายไม่ได้แล้วจะชุบได้ไงล่ะลุงจ่ายไปแล้วอย่าไปทัก แต่หมอมันนี่
หมอจ่ายแบ็คลิสยังอะครับ JK อะ
ยังเลยครับยังเลยครับลุง
เท่าไหร่อะ
ล้านหนึ่งครับ
ลดได้ไหมอะ
ลดไม่ได้ครับลุง
งั้นหมอก็เอาชีวิตผมไปเลยครับไม่มีตังค์แล้วอะ
เกินไปลุงเกินไป
แลกได้ไหมอะผมมีค่าพอกับล้านหนึ่งไหมอะ
โอ้โหลุงมันเกินไปแค่จ่ายล้านเดียวเองลุง
ได้ป่ะงั้นก็ฆ่าผมเลยครับ
ยุค
ผมมีตังค์แล้วอ่ะ
ข้าวยากหมากแพงอ่ะหมอ
ตอนนี้มีใน
ตัวลดไม่ได้จริงๆก็มันผมเตือนไปแล้วว่าให้เอาส่งมาคืนกันนะ
700,000อ่ะได้เปล่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นฆ่าผมเลยครับผมยอมตาย
มันฆ่าไม่ได้ลุง
ผมด้วยครับผมด้วย
ผมไม่ใช่ฆาตกรผมเป็นหมอ
เซิร์กมานี่เลย เอาชีวิตหลานผมไปเลยครับผม เอาชีวิตหลานผมไปแทนครับ
ไม่หมอไม่ได้จะเอาชีวิตใครหมอ
ไม่เป็นไรครับงั้นก็ปล่อยให้เซิร์กอยู่นั้นแหละครับ
โอเคครับ
พี่เมงไม่อยู่ครับ
700,000ได้ไหมอ่ะลดได้ไหมอ่ะแค่นั้น
ลดไม่ได้จริงๆ
ไม่เห็นนะไม่
งั้นไอ้เซิร์กก็จะตายอยู่
น่าจะไปแล้ว
ใช่ครับก็ตามกฎก็อย่างนั้น
เซิร์ก โชคดีนะไอ้เซิร์กมันมีสัญญาตายถาวรกับแก๊งผมนะถ้าผมเป็นคนฆ่าไอ้เซิร์กก็จะตาย
โอเคไม่ผมยังไงผมก็ชุบไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคงั้นไอ้เซิร์กก็จะตายครับ
เขา
เซิร์กกูรักมึงนะเว้ย แต่มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ฆ่าเองแล้วก็บอกรักเองด้วย
กูไม่มีทางเลือกกูต้องขายมึงอ่ะแล้วมันขาย ตับไอ้เซิร์กได้ไหมขายแบบ ขายได้ไหม
ไม่ได้ลุง
มันก็ขายได้ไหมขาย
ผมไม่ได้เป็นไอ้ค้าเครื่องในคนนะลุง
ไม่ละขายได้ไหมเพราะว่าเอาไปช่วยคนอื่น
คนผ่าตัดไม่อยู่อ่ะดิลุงคนผ่าตัดไม่อยู่อ่ะดิลุง
งั้นขายเอาวะไอ้เซิร์กได้ไหมเนี่ยไอ้เซิร์กก็มีค่าหมูเนี่ยหมูมาล้านหนึ่งอ่ะได้ไหมขายหมูไอ้เซิร์กอ่ะ เนี่ยหมู
ลุงก็ขายลุงก็ขาย
ไหนๆมันก็ตายแล้วเพราะว่ามันเป็นมรดกของผมงั้นเดี๋ยวผมรอให้เซิร์กตายแล้วผมก็เดี๋ยวเอาหมูมันมาขายให้หมองั้นนะ
ได้ครับได้
โอเคครับ ไอ้เซิร์กขอพูดมาดิ เราจะจากกันแล้วนะ
เงียบกริบเลยอ่ะ
หมอดูดิไอ้เซิร์กจะตายแล้วไอ้ก๊อต
ก๊อตมึงจอดรถเลยตรงนี้เนี่ย
คือไม่ไอ้เหี้ยกูไม่มี
เรา
ลุงก็จ่ายแบงค์
จรรยาบรรณหมอ
กูมีอยู่700,000นะจะกูจ่ายไงอ่ะกูก็เลยขายไอ้เซิร์กนี่ไง
ขอไปอยู่ในจุดที่แบบว่าเห็นพระอาทิตย์นะแล้วก็เห็นวิวดีๆ
เอาง่ายว่าชีวิตคนที่จะตายอยู่ข้างหน้าแต่จรรยาบรรณของหมอไม่มีค่าเราจะได้รู้กันเว้ย ว่าแบบ
ไม่ผมก็ต้องทำตามกฎ
ทำตามกฎแต่ว่านี่ตายถาวรนะครับ
เอาศพเลย
นี่คือตายถาวรนะครับ
ไปสองคนไปสองคนเวลาโดนได้จะได้รู้
ก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ขอในจุดที่แบบเห็นวิวอะไรเงี้ย อากาศถ่ายเทดีๆอะไรเงี้ย
ลุงก็จ่ายที
ก็กูมีอยู่700,000นะไอ้เฮียมึงให้กูจ่ายไงมึงถามโง่ๆนะไอ้ก๊อต กูจะไปหาเงินจากไหนไอ้เฮียอีก300,000ไอ้สัตว์กูเสกมั้งไอ้เฮีย
เปิด donate ไปเปิด donate
เปิด donate เฮียอะไรมึงให้กูไม่ล่ะเนี่ยมึงช่วยกูจ่ายดิ
ลุงเล่นกระเป๋าอะไรลุงเล่นกระเป๋าอะไร
ฉีดยาหน่อยครับ
เอา
เลข10
เอา
นี่ เดี๋ยวตำรวจรวยพี่ตัวนี้ตำรวจรวยคนนี้พี่ตำรวจรวย
เมลอนไอ้เฮียเซิร์กกำลัง
ไอ้เมลอนช่วยลุงหน่อย
609
ช่วยลุงหน่อย300,000เลย
300,000กูไม่มีตังค์จ่าย
ช่วยลุงทีเอเมลอนก็บินเลยอ่ะบินเลย
บินเหรอบันของตำรวจ
บินมาจอดตรงนี้เลย
หมอตำรวจเขายังเห็นน่ะไอ้เหี้ยหน้าที่ของตำรวจเห็นคนตายอยู่ข้างหน้าดูหมอดิไอ้เมลอนมึงดูดิเหี้ยแม่งถือศพอยู่อ่ะไอ้สัตว์ แม่งไม่ช่วยไอ้เหี้ย
แย่
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เขานอนหรือเปล่าเขาง่วงหรือเปล่า
หมอ
โอ้โอ้
ช่วยผมเวอร์
เอาเป็นเอา
ตายตายเลยหมอกูตาย
หมดเลยเอาเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรตาย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อยู่ๆก็ตาย
ระวังชูปีกคนอ่ะ
อุ้มหน่อย
อะไรอยู่ๆก็ตาย
คือไม่ช่วยหลานผมเหรอครับ
กูโดนยิงจริงแล้วเนี่ยกูโดนยิงไปเนี่ยมึงดูดิ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยลุงโอ้ย
อ๋อ
พี่บอลช่วยของตะบูหน่อยพี่
คุณรู้โดนอะไร
ไม่เอา
อาวุธ
อุ้ยไอเมลอนไอ้สัส
ลุง
โอ้ยลุง
เมลอนมึงโยนน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงของเหลือเหรอลุงของเหลือ
ใจเฮียแล้วกูไม่ได้
ไอเมลอนคนโยน
มา
อ๋อไอเมลอน
โอเคเราจะได้รู้กันครับว่าหมอไม่ช่วยชีวิตคนแล้วผมไม่จ่าย
ไม่มันเป็นแบ็คลิสต์นี่ลุง
แล้วกูไม่ทิ้ง
ลุงมันผมทำตามกฎผมมันยศน้อย
เลือดต้องชำระด้วยเลือดไอ้สัตว์
คุยอยู่
กูได้กิน กูได้กินสงครามละ ได้กินสงครามละ
เดี๋ยวมาแล้วฝากตังค์แป๊บนึง
ไอ้เซิร์ฟมีของซ่อมไหมของ
ฝากตังค์แป๊บนึงฝากของก่อน
มึงจำหน้ามันไว้เหี้ย
ไม่มีแล้วลุงเรียก ไอ้เรื่องของกองซ่อมหน่อยดิ
เลขอะไรพี่
อย่าลืมลุงครับอย่าลืมนะครับผมก็ยังเป็นคนในแก๊งนะเมาแล้วลุงนะ
ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์ ครอบครัวกูจะมีชื่อ JK อยู่ท้ายชื่อเว้ยมึงนามสกุลเหี้ยอะไร
ถูก
ไอ้สัตว์มึงออกแก๊งกูไปแล้วกลับไม่ใช่ครอบครัวกันไอ้เหี้ย มึงดูนามสกุลด้วยไอ้สัตว์
อย่ารู้กันหมดตัวนะ
แต่ยาบาลหมอไม่มีแล้ว แน่
ไอ้หัว
หน้าเงินอ่ะ เว้ย
ลุงบอกเมลอนมันหน่อยไหมเผื่อมันหวังเข้าแก๊งอยู่ครับ
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก
เว้ย
ตำรวจพี่
เว้ย
เรื่องมันเรื่อง OC ไงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันเรื่อง OC ครับอันนี้มันเป็นระหว่าง OC ถามว่ามาอยู่ใน JK มันก็สนุกแหละแต่ว่า บางทีเราก็เล่น story อ่ะเล่น story กันเงี้ย มันก็หนักนึกภาพไหมครับ
อัพ
แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องผมก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องนะถ้าน้องอยากไปเนี่ยก็เราก็มีปัญหาแสดงว่าน้องก็น่าจะรู้แล้วอะไรประมาณนี้ นึกภาพไหม
แต่ผมว่านะลุงเรา
ถ้ามันแบบว่ารู้ว่าแบบเล่นไม่ไหวก็
ไม่คิดว่าน่าจะไม่มีใครติดใจแล้วตอนเนี้ย
อะไรนะ
เราอะเบรกกับสกอตได้แล้วแบบพักกับสกอตได้แล้วเพราะว่ามันน้องๆมันได้ทอนแล้วไง
ใช่ใช่
ไอ้พวกน้องๆที่มันอาวุธหายมันคงไม่ติดใจแล้วแหละ
ก็อย่างที่บอกกูเอาไอ้พวกนั้นอ่ะ4 ตัวออกใช่ไหม แล้วก็เอาประมูลขาย
อันนี้น่าสนใจ
เอาไปให้ไดมอนเฮดก็ได้แล้วให้ไดมอนเฮดตีอ่ะสกอต
ชัวร์
เผื่อมันจะรักกันขึ้นมา
ลองไปถามหมอดูลองไปถามหมอดูก็ได้ครับ
อะไรวะ
แล้วเมื่อกี้หมอเขาว่าไง
มีคนซ้อมกับเราปะ
เขาบอก
เฮ้ยมีไอ้บอยมันบอกจะซ้อมนี่
ไปไดมอนเฮดไปอยู่แล้วไป
ไป
พวกผมจ่ายกันแล้วนะจริงๆอ่ะ
โอเค
เอาใช่เหรอเอ้าไอ้เหี้ยกูจะไปจ่ายเงินตะกี้เนี่ย
พี่
เอ้า
ลุงเนียนอยู่เนียนอยู่
จ่ายยังครับลุง
เนียนอยู่เนียนอยู่
อ๋อมึงพวกมึงจ่ายกันแล้วไอ้เหี้ยกูเกือบจ่ายอีกรอบ
พี่เบิร์ดผมช่วยออก500,000แล้วพี่เบิร์ดออก500,000เรียบร้อยแล้ว
แต่เขายังไม่ประกาศเลยเดี๋ยวผมไปทักทวงก่อน
เขาลืมประกาศว่าพี่
ไปเบิร์ดไปเดี๋ยวเล่นกับไดมอนเฮดกัน
อ๋อโอเคครับ
ลุง
ไอเค
ถามได้เลยลุง
ว่า
เรื่องโอซี
เพลง
ลุงคุยกับกายังผมถามก้าไปแล้วลุงบอกยังไม่ได้คุยก้าบอกยังไม่ได้คุยเลย
เมื่อ
ลุง
กูก็พูดกับมึงไปแล้วว่ามึงเข้ามาคุยกับมันเองเลย
ผมอยู่ใน TS แล้วนี่
มึงก็คุยกับมันสิเฮีย
ไม่ผมไปเข้าห้องไม่ได้เข้าห้องไอ้นั้นไม่ได้
มึงชื่อ
ห้องมันล็อก
เนี่ย
มึงชื่ออ่ะกูใส่ยศได้มึงละไอ้เฮียมึงเข้าห้อง
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA